มะละกอสามต้นนี้พิสูจน์จากดอกแล้ว เป็น มะละกอกระเทย ทุกต้นเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะทำการ ตอนยอดสองต้น ตอนง่ายๆเลยครับสองต้นเหลือไว้ต้นโตต้นเดียว สาเหตุที่ตอนเพราะว่าเสียดาย เพราะมะละกอที่ปลูกเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นตัวเมีย ตัวผู้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับในสวนไม่ไม่มีเลย แล้วก็เป็นกระเทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลายคนถามว่า ทำไมต้องเอากระเทยไว้กระเทยเนี่ยถ้าเราปลูกเชิงพาณิชย์ปลูกเพื่อจำหน่ายลูกเขาจะ สวย เนื้อเขาจะดีนะครับเพราะนั้นเราจะ รักษาไว้นะตัวเมียเนี่ยเราจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ก็ได้เขาก็ให้ลูกดก เช่นเดียวกันแต่ลูกเขาไม่สวยครับลูกเขาจะไปกลมๆป้อมๆเดี๋ยวเราจะตอน สองต้นนี้ไปเพื่อไปปลูกใหม่มาดูวิธีกันครับ ขั้นตอนแรกก็ ตัดใบ ครับตัดทิ้งเลย ไม่ต้องตอนห่างยอดมากนะครับเดี๋ยวกว่าจะออกรากเนี่ยประมาณสี่สิบวันเขาก็จะสูงไปอีกนะเพราะนั้นตอนประมาณ คืบหนึ่งก็พอ นี่เลย แผ่ประมาณนี้นะครับ กลางลำต้นแล้วก็ประมาณนี้ ผมจะใช้เป็น ไม้ไผ่นะสอดเข้าไปนะครับดันเข้าไป ดันเข้าไปให้สุดเลยครับสุดรอยปาด เห็นไหมครับมันจะมีระยะห่างตรงเนี้ย ซึ่งบริเวณนี้นะครับ เราจะป้องกันไม่ให้ เนื้อเยื่อเขาติดกันนะลำต้นติดกันเนื้อเยื่อติดกันเนี่ย ส่วนบริเวณนี้เขาจะเป็นรากทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผ่า นี่ครับ ขุยมะพร้าวชุ่มๆน้ำเลยนะครับเอาแบบเปียกๆเลยนะเอาแบบน้ำชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวเรา ห่อไปแล้วเราจะไม่ไม่รดน้ำอะไรเขาอีกเลยนะครับ อ่ะแบะเข้าไป นะครับน้ำฉ่ำๆเลยนะ แบบแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับแค่นี้เสร็จแล้วครับหนึ่งต้นนะ ต้นเล็กต้นใหญ่เราตอนได้หมดนะครับ ปาดเฉียงครับ อ่ะประมาณนี้ ใช้ไม้ครับ ใครมีแผ่นยางแผ่นพลาสติกคั่นได้หมดนะครับจะหนานิดนึง สอดเข้าไปครับ ตรงนี้เขาจะเกิดช่องว่าง เดี๋ยวรากเขาจะออก ตรงนี้นะครับ ขุยมะพร้าวชุ่มน้ำ เรียบร้อยครับ มะละกอสามต้น เป็นกระเทยทั้งสามต้น เหลือต้นใหญ่สมบูรณ์ไว้ต้นเดียวครับ ที่เหลือก็ ตอนไปปลูกแบบนี้เลยครับ ลองทำดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวเอ๋เกษตรสุขใจด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ